เอาจุดนี้อีกหนึ่ง
เอาไปดับมันเฮ็ดหยัง
เอาจุดให้ดี
เอามาตรวจใส่ไฟอีกแล้ว เอาเอามาล้างถ้วยเลย
ล่างน้ำ
มาล้างถ้วยเลยอย่าเฝ้าไปมาล้างถ้วยก่อน มาส่งน้องมาดาที่โรงเรียน
A B
ลากไปลากไปลากกระเป๋าไป
C D D F
บ๊ายบายบ๊ายบายนะ เอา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 น้องมาดาแอบมาเล่นน้ำอีกแล้วเหรอ
พ่อเอาน้ำให้เต็มอ่างนะพ่อ
โอ้ย
เอาเต้น้ำเห็นไหม
เปิดน้ำทีมอีกแล้วปู
เอ้ย
น้องมาดาเล่นน้ำอีกแล้ว
เอ้ยพ่อเอาน้ำเต็มอ่างเห็น เอาเต้อ่างเห็นแน่
ปูดาคักคัก บอบอ ปูสีดา เอาเอาจะเสียจะ
เลย
เอาคือเสียไปส่งไก่แท้ ไปไปถอดรองเท้าไว้ มาส่งน้องมาดา มาดา